บทที่ 17 ใช้ใจแลกใจ ภาพเด็กหนุ่มรูปร่างผอมซูบซีดกับหญิงสาวร่างผอมแห้งนั่งขัดสมาธิกินอาหารอย่างเอร็ดอร่อยอยู่บนแคร่ใต้ถุนเรือนทำให้รุ้งตะวันดีใจมากนอกจากจะช่วยชีวิตทั้งสองเอาไว้ได้เธอยังไม่ต้องตายตามคำขู่ของเสือมั่นอีกด้วยไอ้บุญกับนางเอียดมันฟื้นตั้งแต่เมื่อรุ่งสางแล้วเสือมั่นเอ่ยรุ้งตะวันหันขวับมาหาต้นเสียงแต่เสือมั่นเดินผ่านหน้าเธอไปยังน้องชายแล้วยื่นกระบอกยาต้มส่งให้เธอจึงรีบตามติดมีจมื่นพิภพโอสถตามเข้ามาด้วยมีบุญเงยหน้าขึ้นมาเห็นรุ้งตะวันก็ได้แต่ฉงนใจ ไอ้นี่ล่ะหมอยาที่รักษาเอ็ง เสือมั่นบอกก่อนจะนั่งลงแตะไหล่น้องชายเบาๆถาม เอ็งเป็นกระไรบ้างวะดีขึ้นแล้วหรือ ดีขึ้นแล้วพี่มั่นแล้วนี่เด็กหนุ่มเบนสายตาไปหาคนมาใหม่ทั้งสอง เสือมั่นจึงกวักเรียกรุ้งตะวันกับจมื่นพิภพโอสถเข้ามา ไอ้นี่เป็นหมอที่มาช่วยรักษาเอ็งส่วนไอ้นั่นพี่ชายข้ารุ้งตะวันรีบบอก มีบุญยกมือไหว้ก่อนเอ่ยขอบน้ำใจพ่อหมอมากหากไม่ได้พ่อหมอข้าคงตายไปแล้ว ขอบน้ำใจพ่อหมอมากๆเลยนะจ๊ะเอียดยกมือไหว้ท่วมหัวขอบคุณอีกคน ข้าไม่ได้ทำอะไรมากหรอกเอ็งสองคนต่างหากที่สู้จนมีชีวิตรอดมาได้ ข้าซาบซึ้งน้ำใจพี่สองคนมากมีบุญว่าพลางหันหาพี่ชายพี่มั่นส่งพวกเขากลับบ้านด้วยเถิด แต่เอ็งยังไม่หายดี ข้าดีขึ้นแล้วว่าแต่พ่อหมอกินข้าวด้วยกันหรือไม่นางเอียดฟื้นมาหุงหาอาหารเยอะเลย เออไม่เป็นไรจมื่นพิภพโอสถเอ่ยหลังจากมองสำรวจอาหารการกินของมีบุญกับนางเอียดแล้วจึงป้องปากกระซิบรุ้งตะวันเอ็งบอกว่ามีบุญกับนางเอียดมีอาการประหลาดใช่หรือไม่ อืมใช่ทำไมเหรอคะ เอ็งดูผักที่กินแนมกับน้ำพริกนั่นสิ รุ้งตะวันเพ่งมองแต่ไม่พบความผิดปกติจึงกระซิบถาม ก็เนื้อย่างกับพริก น้ำพริกกับผักเอ๊ะแต่นั่นมันฝักหางไหลแดงกับมะกำตาหนูนี่ ใช่ข้าว่าข้ารู้สาเหตุอาการป่วยแล้ว รุ้งตะวันพยักหน้าเห็นด้วย เมื่อคืนเธอคิดจนสมองแทบระเบิดหาที่มาของอาการมีบุญกับนางเอียดและอีก3คนที่ตายไป ทีแรกรุ้งตะวันเข้าใจว่าเป็น พิษจากค้างคาวถ้ำทำให้ทั้งหมดมีอาการหนัก หลังจากนำค้างคาวมาตากแห้งและย่างเป็นอาหารแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ พวกเขาคงไม่รู้ เพราะว่ามะก่ำตาหนูผลสีแดงๆสดดูน่ากินเหมือนผลไม้ ส่วนฝักหางไหลแดงก็มีเมล็ดในคล้ายๆผักสวนครัวทั่วไป แต่กินแนมกันมันให้ฤทธิ์พิษเป็น2เท่า มิน่าเล่า รุ้งตะวันอุทาน แล้วรีบพุ่งเข้าไปกลางวง คว้าเมล็ดสีน้ำตาลปนแดงที่มีบุญกำลังแกะจากฝัก จะเอาเข้าปากทิ้งลงพื้นทันที เอ็งทำกระไรของเอ็ง เสือมั่นโวยวาย กินไม่ได้ห้ามกิน รุ้งตะวันคว้ากระจาดผักออกมาจากวงข้าว ส่งให้จมื่นพิภพโอสถถือไว้ แล้วเข้าคว้าข้อมือมีบุญ วางหงายบนตัก สอดมือกำรอบข้อมือมีบุญ แล้วใช้นิ้วโป้งกดฝั่งนิ้วก้อย ส่วนนิ้วที่เหลือทั้งสี่กดถัดจากปุ่มกระดูกข้อมือ แล้วนิ่งใช้ความคิดสักพัก จมื่นพิภพโอสถจึงเอ่ยทำลายความเงียบ ดีหรือไม่ ดี ชีพจรเต้นเหมือนหงส์ว่ายน้ำ จังหวะสม่ำเสมอ ตัวอุ่นพอดี โชคดีนัก เธอว่าพลางหันมาหานางเอียด แล้วทำแบบเดียวกันกับมีบุญ แต่กับนางเอียด รุ้งตะวันสีหน้าไม่ใคร่สู้ดีนัก จมื่นพิภพโอสถจึงมุ่นคิ้วก่อนเอ่ยถามเป็นกระไร ชีพจรเต้นเหมือนกบกระโดด แต่สม่ำเสมอ พอประมาณ ตัวยังรุมๆ แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหา มีบุญสีหน้าดีขึ้นแต่นางเอียดกลับหน้าเสีย มือหนึ่งยังปั้นข้าวค้างอยู่คาปากด้วยความตกใจ ส่วนเสือมั่นก็ยืนคุมเชิงใกล้ๆ สีหน้าเป็นกังวลไม่ต่างกัน แลบลิ้นสิ รุ้งตะวันสั่ง นางเอียดกับมีบุญหันมองหน้ากันก่อนจะแลบลิ้นออกมาน้อยๆอย่างกล้าๆกลัวๆ รุ้งตะวันส่ายหน้าบอก อ้ากว้างๆ แลบลิ้นยาวๆ สองคนแลบลิ้นกว้าง สีหน้ากระอักกระอ่วนกับท่าทางประหลาด รุ้งตะวันก้มมองใกล้ๆ สลับมีบุญกับนางเอียดครู่หนึ่ง จึงเอ่ยกับจมื่นพิภพโอสถว่า คิดว่าไม่เป็นไร จมื่นพิภพโอสถพยักหน้า ก่อนจะล้วงหยิบขวดยาดินเผาที่ห้อยคออยู่ ยื่นส่งให้ รุ้งตะวันรับไปเปิดดม สีหน้าเธอดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่มันทิพยโอสถสูตรคุณภพ ใช่ ทีแรกข้าตั้งใจจะทำเก็บไว้ให้เองใช้ เวลาต้องเฝ้าเรือนสมุนไพรคนเดียว แต่ว่าเอาให้สองคนนี้กินไปก่อน กลับไปข้าค่อยทำให้เองทีหลัง ดีจังเลยคุณภพน่ารักที่สุด เธอว่าจบก็รับขวดยามา แล้วยื่นให้เสือมั่น สำทับวิธีกินให้จัดการต่อ จมื่นพิภพโอสถนึกได้เหลียวซ้ายแลขวา มองหาหลวงเพิ่มศาสตรากับเฟื้อง แต่ไม่เห็นแม้เงา เสือมั่นเห็นดังนั้นจึงตะโกนสั่ง ไอ้ออด เอ็งไปปล่อยไอ้สองคนนั้นออกมาได้แล้ว พี่จะปล่อยมันไปหรือ ออดถามกลับสีหน้าไม่สู้ดี หากไอ้หลวงเพิ่มมันจับพวกเรา หรือแจ้งเบาะแสให้ทางการเรามิลำบากแย่หรือ ข้าจะตกลงกับมัน เสือมั่นตอบอย่างมั่นใจ แต่ว่าหรือเอ็งไม่เชื่อข้า ไอ้ออดมีสีหน้าสับสน แต่ก็คลายลงอย่างรวดเร็ว เพราะถูกเร่งเร้าเข้าให้อีกหน ก็ได้ก็ได้ หากมันเล่นตุกติกข้าไม่ไว้มันแน่ เสือมั่นมองตามไอ้ออด ที่เดินส่ายอาดอาดท่าทางไม่เต็มใจนักไปทางโรงนา แต่เขามั่นใจว่าสามารถตกลงกับหลวงเพิ่มศาสตราได้ อย่างน้อยอีกฝ่ายก็เคยเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก เพราะโชคชะตาที่เล่นตลกทำให้เขากับมีบุญต้องเป็นกำพร้าบิดามารดาและญาติพี่น้อง ถูกต้องโทษคดีร้ายแรง เพราะการใส่ความของพระยาสุรเชษฐ์รองเจ้ากรมเกษตราธิบดีที่เพิ่งเลื่อนขึ้นมามีอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ ที่ดินที่นาถูกริบไปไม่เหลือสมบัติสักชิ้นเดียว เขากับน้องชายจึงต้องหนีเข้าป่า กระทั่งกลายมาเป็นเสือมั่นดังเช่นทุกวันนี้ เขามีแต่มีบุญน้องชายร่วมสายเลือด และมีชีวิตอยู่เพื่อรอคอยที่จะชำระแค้น คนที่ทำให้ครอบครัวต้องล่มสลาย ไม่นานหลวงเพิ่มศาสตราก็ถูกปล่อยตัวมาพร้อมกันกับเฟือง แต่ทั้งสองยังคงถูกมัดมือไพล่หลังเอาไว้ ทันทีที่เห็นหน้าผู้เป็นนาย เฟืองก็ร้องไห้โฮลืมอาย วิ่งมาทรุดลงคุกเข่าแทบเท้าจมื่นพิภพโอสถทันที คุณภพขอรับ คุณภพของบ่าวหายแล้วหรือขอรับ ข้าหายดีแล้ว บ่าวนึกว่าคุณภพจะแย่เสียแล้ว จมื่นพิภพโอสถย่อตัวลง จับไหล่ทั้งสองของเฟืองให้ลุกขึ้น ในขณะที่เฟืองพยายามกั้นก้อนสะอื้น เสือมั่นเห็นดังนั้นจึงบุ้ยใบ้ให้ไอ้ออด แก้มัดทั้งที่มันไม่เต็มใจ ครั้นถูกปล่อยตัวเป็นอิสระ หลวงเพิ่มศาสตราก็ตรงเข้าคว้าคอเสื้อ เสือมั่นหมายจะชกสักหมัด แต่เสือมั่นไวกว่า ชักดาบวาววับขึ้นขู่เสียก่อน ทำให้หลวงเพิ่มศาสตราชะงักไป จะฆ่าก็ฆ่า ไม่ต้องมาแซงปล่อย หากข้าไม่ตายข้าก็ต้องจับเอง เอ็งคิดว่าจะมีชีวิตรอดไม่จับข้าได้หรือ หากข้าไม่ปล่อยเอ็งก็ต้องตายเป็นผีเฝ้าป่าที่นี่แหละไอ้เพิ่ม เสือมั่นคำรามขู่ แต่กลับได้รับรอยยิ้มหยันตอบแทน มาสู้กันสักตั้ง ข้าชนะเอ็งไปมอบตัวกับข้า หากเอ็งชนะก็ฆ่าข้าเสียแล้วเอ็งจะรอด เสือมั่นฟังแล้วหัวเราะลั่น ราวกับคนบ้า ก่อนจะหยุดชะงัก แล้วตอบเสียงดังฟังชัดฝันไปเหอะไอ้เพิ่ม เช่นนั้นมาสู้กัน ได้อยู่แล้วไอ้ออด มีอะไรหรือพี่มั่น ออดรับคำเสียงอ่อย กลัวลูกพี่ใหญ่เป็นอะไรไป ทุกคนต้องแยกกันหมด แต่ทว่า พี่เพิ่ม พี่เพิ่มจริงๆด้วย หลวงเพิ่มศาสตราหันไปตามเสียงเรียก เป็นมีบุญที่ก้าวเข้ามาขัดตาทัพ สีหน้ามีบุญแสดงถึงความปิติยินดีเป็นอย่างมาก ชายหนุ่มเขม้นมองร่างผอมซูบซีดตรงหน้าแล้วถึงกับตะลึง ไอ้บุญ ไอ้บุญเด็กน้อยหรือ ขอรับ ข้าเอง ไอ้บุญเด็กน้อยเอง มีบุญตอบรับสีหน้ายินดีปิดไม่มิด ดีใจเหลือเกินที่ได้เจอพี่เพิ่ม ลุงเพิ่มศาสตราสีหน้าเจื่อนลง จากที่คิดสู้กับเสือมั่นก็เลิกล้มความคิดทันที เป็นเองหรือที่ป่วยให้ไอ้ตะวันมารักษา ขอรับ ข้านึกว่าต้องตายแน่แล้ว แต่พี่ชายคนนั้นช่วยรักษาข้า รุ้งตะวันหน้าเจื่อนยิ้มไม่ออก เพราะเด็กหนุ่มเรียกเธอว่าพี่ชายคนนั้น ในขณะที่ไอ้ออดลอบหัวเราะอย่างมีเลสไน แต่คนที่หน้าตึงเรียบเหมือนไร้ความรู้สึก กลับรู้ความหมายแฝงของไอ้ออดดี เพราะเหตุการณ์เมื่อเช้าเป็นแน่ เวรเอ้ย เข้าใจผิดกันไปใหญ่โต จมื่นพิภพโอสถนึกสบถในใจ พอหันมาสบตารุ้งตะวัน เขาก็ถึงกับประหม่าขยับออกห่างร่างบอบบางทันที มีอะไรเหรอคุณภพ ทำไมทำหน้าประหลาด ไม่ ไม่มี ชายหนุ่มถึงคราวอึกอัก จะตอบได้อย่างไร เรื่องที่เขานอนกอดเธอทั้งคืน มีบุคคลที่สามเห็นเข้าเสียแล้ว ไม่มีได้ไงแบบนี้เขาเรียกว่ามีพิรุธ ก็บอกว่าไม่มีไม่มีเองนี่ก็กระไร จมื่นพิภพโอสถว่าจบก็เดินหนีไปอีกทาง ทิ้งให้รุ้งตะวันยืนงง แต่เธอไม่มีเวลาใส่ใจมากนัก เพราะตั้งใจไว้ว่าก่อนกลับจะทำยาลูกกลอนทิ้งไว้ให้มีบุญกับเอียดเสียก่อน